กราบสวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนา Madam Talk นะคะ เมื่อก่อนนี้ถ้าเราเปิดช่องปุ๊บนี่เราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะสามารถที่จะเปิดบัญชี adsense ได้นะคะ แต่ทีนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า พศ สองพันสิบเก้า นะคะเขามาทาง YouTube เขาได้เปลี่ยนระบบการเปิดสร้างรายได้นะคะ ก็คือถ้าเราไม่ครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ แต่เราก็สามารถที่จะไปเปิด adsense ได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปจบเลยได้ทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะนะแต่ก็เปิดสร้างรายได้ค่ะ เมื่อก่อนนี้ได้เปิดสร้างรายได้ไว้นะคะ ก็คือเปิดไปถึงดำเนินกันไปถึงข้อแรกนะคะ พอข้อที่สองก็ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ เพราะว่าทางทาง YouTube เขาได้เปลี่ยนระบบไปแล้วนะคะนะ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำต่อได้นะ ก็เลยได้ทำค้างไว้ในอยู่อยู่ที่ข้อที่ข้อที่หนึ่งจบไปแล้ว ข้อที่สองนาก็ค้างไว้อยู่นะคะ แต่เขาก็สามารถทาง YouTube เขาก็เก็บข้อมูลของเราทุกอย่างไว้นะคะ แล้วพอพอเราครบ สี่พัน สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็อ่า หนึ่งพัน ผู้ติดตามปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งเมสเสจมาทางเรานะ จะส่งอีเมลมาหาเราบอกว่าเราสามารถที่จะเปิดบัญชีได้อย่างเงี้ยเราก็เอ่อมาต่อมาต่อที่ข้อที่อ่าข้อที่สองเลยนะคะ มาต่อที่ข้อที่สองเลยนะ เพราะว่าข้อที่หนึ่งเราทำมาก่อนแล้วนะคะนะ เราก็เลยมาทำต่อที่ข้อสองเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเราไม่ต้องทำแล้วนะคะนะ ทีนี้เราก็มาทำต่อตรงที่ข้อสามอย่างของนานี่มาทำต่อที่ข้อข้อที่สองเลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่เคยเปิดเลยเนี่ย ยังไม่เคยทำ adsense เลยนะน่าจะมาเริ่มที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าข้อที่สองเนี่ยมันต้องเหมือนกันค่ะ ตรงนี้คือข้อที่หนึ่ง ส่วนข้างล่างข้อที่สอง ส่วนข้างข้างล่างอีกตัวนึงก็คือข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวทำข้อที่สองเสร็จแล้วก็รออย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นที่ Google นะคะ กดเข้าไปค่ะ ทีนี้เราก็พิมพ์คำว่า YouTube Dashboard พิมพ์ไม่จบมันก็โชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็อ่ากดเข้าไปนะข้างบนสุดนะ YouTube Dashboard จะมีสีฟ้าขึ้นมาโชว์ตัวหนังสือสีฟ้าฟ้าใครๆก็เข้าเป็นอยู่ใช่ไหมคะ กดเข้าไปค่ะ ไปช่องเดียวกันกับที่เราไปดูชั่วโมงอ่ะนะคะ ทีนี้มา Google Chrome มากดเข้าไปค่ะ ที่มาถึงตรงนี้เราก็เห็นมันตัว S กดเข้าไปตัว S ค่ะ เห็นไหมคะมาโชว์อยู่นะนะก็จะเข้าข้อสองเลยนะคะข้อเข้าข้อข้อสองเลยนะ ข้อที่หนึ่งของนาทำผ่านมาแล้วนะคะเนาะเห็นไหมทีนี้จะมีสามเหลี่ยมโชว์เล็กๆแล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะมีสาม สามข้อขึ้นมาโชว์นะ ข้อกลางนี่คือคนที่อ่าไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อ่านี่นากดเพราะว่าของนาเคยทำมาก่อนแล้วนาก็กดข้อแรกก็คือมีบัญชีนะคะนะ นี่ก็เราก็ใช้บัญชีของเราก็กดเข้าไปมันโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะนะ อ่าทีนี้ตรงนี้เราก็ อ่าข้างล่างนะคะข้างล่างจะมี นี่นี่นี่จะมีสองข้อเห็นไหมคะ มีสองข้อนะมีทุกคนมีแบบนี้ทุกคนนะคะแล้วก็กดข้อแรกนะคะเนาะ ที่เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานี่เขาจะมีข้อความให้อ่านนะคะนะเขาจะ อาจจะมี เราจะเลือกประเทศไทยหรือประเทศอะไรของเราเนี่ยเราอยู่ประเทศไหนเราก็จะเลือกประเทศนั้นนะคะนาก็เลือกประเทศไทยนะเนาะ เลื่อนเลื่อนขึ้นไปเนี่ยจะมีประเทศให้เลือกนะ อ่าทีนี้เรานาก็ อยู่ประเทศไทยนะนาก็กดเข้าไปที่ อ่าประเทศไทยค่ะ ที่เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นไปนี่มันจะ อ่ามันจะเจอข้อความอะไรต่างๆนานาที่เขาให้เรายอมรับอะไรนะแล้วก็กดเข้าไปมีข้อสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะแล้วก็กดเข้าไป เนี่ยสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยข้อนี้นะคะแล้วก็กดเข้าไปแปลว่าเราอ่านแล้วเรายอมรับแล้วนะคะนะเห็นสีน้ำเงินไหมคะข้างล่างแล้วก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ เรารอแป๊บหนึ่งจะเป็นขั้นตอนต่อไปก็จะมีแบบ สี่เหลี่ยมขึ้นมาโชว์นะคะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาโชว์ทุกคนแหละนะคะเนาะกดขึ้นมาทีนี้ข้างล่างเห็นไหมคะสีขาวแล้วก็กดเข้าไป หลังจากนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนของอ่าเรา ลงชื่อนะคะลงชื่อที่อยู่เนี่ยเราก็ลงชื่อที่เราอยู่ปัจจุบันนะนะคะก็คือลงให้ละเอียด แล้วก็ให้ชัดเจนนะคะลงลงให้มันชัดเจนไปเลยนะคะเนาะมีปัญหานะถ้าเราลงไม่ชัดนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ลงให้ชัดเจนไปนะคะนี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่ชมนะคะ เดี๋ยวแถมนิดนึงนะคะก็คือการเปิดสร้างรายได้นะเราก็เข้าไปตรงฟันเฟืองหลังบ้านนะคะ แล้วก็เราก็เลื่อนหาวิดีโอที่เราจะสร้างรายได้เนาะ กดเข้าไปนะสมมตินะ อ่าน่าจะเลือกวิดีโอสักวิดีโอหนึ่งจะทำตัวอย่างให้ดูนะข้างบนพอกดเข้าไปวิดีโอแล้วจะมีดินสอข้างบนเห็นไหมคะแล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปตรงดินสอนะ กดเข้าไปแล้วเราก็เลือกตรงกลางที่เขามีไว้ว่าการเปิดสร้างรายได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนเนี่ยสีน้ำเงินไปทางขวา แล้วก็กดบันทึก อ่า หัวมุมจะมีว่าบันทึกนะคะ กดบันทึกแค่นี้ก็เสร็จสิ้นค่ะ